สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ทีมกทมเพื่อไทย ลงช่วยชุมชนย่านบางกอกน้อย หลังถูกน้ำท่วมเกือบ สาม เมตร ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพรรคเพื่อไทย นำโดยนางพวงเพ็ชร ชุนละเอียด ประธานคณะกรรมการประสานงานพื้นที่เขตการเลือกตั้งกทมโซนสอง พร้อมด้วยว่าที่ผู้สมัครสสกทม พร้อมคณะทำงาน ลงพื้นที่มอบของใช้อุปโภคและบริโภค ให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ที่ชุมชนสันติชนสงเคราะห์ และชุมชนวัดดุสิตาราม เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร นางพวงเพ็ชรกล่าวว่า ชุมชนสันติสงเคราะห์ ซึ่งมีน้ำขึ้นสูงสุดในวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ระดับน้ำสูงประมาณ สองเมตรครึ่ง มีปัญหาหลัก คือพนังกั้นน้ำคลองบางกอกน้อยชำรุด ทำให้น้ำซึมจากพื้นดินเข้าท่วมบ้านประชาชน แม้มีการจัดสรรงบประมาณแล้ว แต่ผู้ที่เกี่ยวข้องยังไม่ได้ดำเนินการ เครื่องสูบน้ำไม่เพียงพอ อีกทั้งชาวบ้านต้องระดมเงินบริจาค เพื่อเติมน้ำมันในการสูบน้ำเอง ทั้งนี้จึงอยากให้ภาครัฐสร้างและซ่อมบำรุงพนังกั้นน้ำ เพิ่มจำนวนเครื่องสูบน้ำ เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในพื้นที่ ส่วนการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่ซ้ำซากในภาคกลาง ต้องแก้ปัญหาวางแผนแก้ปัญหาระยะยาว ทั้งการใช้พื้นที่กทม ซึ่งมี ห้าสิบถึงหกสิบ แห่ง ซึ่งมีลักษณะแอ่งน้ำ สร้างเป็นแก้มลิง เพื่อรองรับน้ำเพื่อการระบาย รวมถึงการเพิ่มอุโมงค์ยักษ์ เพื่อรองรับน้ำด้วย ส่วนการแก้ปัญหาบ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำลำคลอง ต้องจัดระเบียบในการแก้ไข หรือออกกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างริมแม่น้ำ กำหนดมาตรฐานระดับการยกพื้นบ้านให้สูง และอื่นๆที่ช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในลักษณะนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นสำนักระบายน้ำ หรือสำนักงานเขต ให้เข้ามาดูแลชาวชุมชน ทั้งเรื่องพนังกั้นน้ำและเครื่องสูบน้ำให้เพียงพอ ในการป้องกันน้ำท่วม แม้ที่ผ่านมามีการประสานกองทัพเรือ ลงมาวางแนวกระสอบทราย แต่ยังไม่สามารถป้องกันน้ำที่หลากท่วมจากคลองบางกอกน้อย และคลองสาขาอื่นๆที่ใกล้เคียงและเชื่อมต่อกันได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ